ครับผม ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับผม พบพ้อผมกับบ่าวอาทิตย์ครับ ทีมงานไทยอีสานบ้านเฮานะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นยกปลาซิวแก้วพี่น้องนะครับ พี่ครับ สองสะดุ้งสามสะดุ้งอยู่ข้างๆ กันเลยพี่น้อง มาเบิ่งสะดุ้งนี่เป็นหลักเลยพี่น้องนี่นะครับ เอาเดี๋ยว นี่ครับผม มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง เต็มกะต่าไป นี่ครับผม พรีเซนเตอร์เฮาครับผม เบิ่ง อุ้ย พี่น้อง อุ้ย เป็นตามันเนาะ ป๊าดโธ่ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งครับ เบิ่งพี่น้อง เอา เฮิบ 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 เอาบ่หยัง ค่อยๆ เฮ็ดเอา นี่ครับผม นี่ เอาใส่ถุงอันนี้ บ่ใส่กะต่า กะต่าเพิ่น เอาใส่ไปก่อน เดี๋ยวเขาเทก็ได้ โอ้ เอามา ข่อยถือซอย
กลับบ้านแล้ว
มา โอ้ เจ้าสิกลับบ้านแล้วบ่ ถืกบาทละส่ำนี้ไหมพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ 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 เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ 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 พี่น้องเบิ่งครับ ป๊าดโธ่ เบิ่งบาทละส่ำนี้พี่น้องเบิ่งครับ ยก 5 บาทก็สิบ่ได้กินแล้วบ่นี่ เอายกอีกจัก 4-5 บาทให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ครับผม เอา นี่ครับผมพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง ไป ครับ อุ้ย พี่น้องเบิ่งดูครับ บาทนี้ยังจัง ป๊าด พี่น้องมาครับ
เอาถุงมาให้อีกแล้วนี่
เอา เอา ยกอีกเรื่อยๆ ซื่อเราซื่ออ่อน เขาจำเราได้แล้ว เพราะไงเราเอิ้นซื่ออ่อนอยู่ ครับ นี่แหละครับผม โอ้
ให้มันได้สี่ถุงเด้อ
บ่ได้ออกช่องง่ายๆ เด้ครับนี่ คันบ่หมานนี่ คือหมาน คนหมานเด้ครับนี่ เอามาขึ้นมา โอ้ ได้หมกหนึ่งเลยพี่น้อง บาทละหมกนะครับ เพิ่นเอาถุงมาให้อีกแล้ว
เอาถุงใส่ถุง
น้าอ่อน เอาใส่ถุงก่อน มันเต็มก่อน มาขอจับซอยนี่ บู๊ อยากมีส่วนร่วมเพิ่นกะว่าเนี่ย ครับผมพี่น้องนี่ ได้เต็มสองถุงแล้วครับผม นี่เหลือถุงที่สาม นี่ครับ เอา ลุ้นบาทที่ ลุ้นไปเรื่อยๆ เอา ให้มันได้คลิป ให้มันยกจัก 3-4 บาทเนี่ย เบิ่งจังหวะนี้พี่น้อง เบิ่งไป สิเป็นได เดาเข้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย ขึ้นครับ ขึ้น โอ้ แนวนี้มันก็เป็นตามันเนี่ยแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เอา เดี๋ยวจังมาเทก็ได้ เอาอีกบาทหนึ่ง ครับ งามครับ ปลาซิวแก้ว โอ้ คน ไอ้พรีเซนเตอร์กับคนสวยพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับผม มาลุ้นพี่น้อง มาลุ้นมานี่ นี่ครับผม <laughs> โถ่ มา
หมกละ 20 บาท
หมกละ 20 ครับนี่ บาทละ 20 เลยครับ คันเฮ็ดหมกขายนี่ เบิ่งครับ นี่พี่น้อง
ขนาดน้ำบ่ไหลนะนี่
เบิ่งครับ เบิ่งนะครับ ตาสะอ่อนบ่ ตาอ่อนซ้อนบ่พี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้ ทางพุ่นก็ถืกอยู่กันพี่น้อง เอา
รถอยู่ไสละบาด
ปึ๊บ ปึ๊บ มา เท
ไปมา มา
มาแม่
ไป
ปึ๊บ เออ นี่ ครับผมพี่น้องเอ้ย
ให้มันเต็มถุงนี่เด้อนี่ เอามาให้อีกแล้ว
เออ เอามันถ้าเอาเรื่อยๆ อีกมันได้จะคลิปกันเนี่ย อีกสัก 2-3 บาทเนี่ย
อันนี้เพิ่นกำลัง
โอ้ เปลี่ยนเตะ เอาเปลี่ยนเถอะแม่มา บ่เป็นหยังครับ นี่ครับผม เพราะว่าสะดุ้งนี่มันถือก็สะดุ้งนั่นอยู่นะครับ
ซ่อนถุงหน่อย
ฮะ ลุ้นกันครับพี่น้อง มา โอ้ นั่นมันเจ็บมือบ่แม่ มา สะดุ้งนี่เป็นไง
เดี๋ยวเฮามาเซายกนำเพิ่นนี่
เออ เอ้ย นี่ครับผม
เอาไปกินนี่แล้ว เอาถังมาอยู่ไหม
เออ เอา นี่นะทีมงานพี่น้อง ทีมงานโซกันละพี่น้อง พากัน บ่มีคนมาอันทายอัน บ่มีคนมาหากินหลาย มื้อนี้ทีมงานสิจัดเองเลย <laughs> เออ เอา โอเค โอเค เอา
ทีมงาน Thai Esan สิมายก
เออ
ไอ้ปลาซิวแก้วครับ
เออ แม่นอีหลีบ่ครับ เอาอีหลีเต้นปะ อู้ แม่เอาขึ้นนี่เลยติ เอาขึ้นเลย เอาลง เอาลง เอาขึ้นเลยครับ อุ้ย โอ้ มันคำเดียวก็ถืกตัวนี้แม่เนาะ แม่
โอ้ แหก็ถืกมันว่า
แม่ บัดเดียวมันถืกเร็วปานนี้ตัวนี้มันเนาะ บ่ต้องเอาไว้ดนพี่น้องนี่นะครับ อ่ะ ลุ้นกันไป ลุ้นกันไปพี่น้อง ปลาซิวแก้ว อู้ ถืกดี ถืกดีนะครับ มา ลุ้นกันพี่น้อง เออ เอาอันนี้ครับ โอ้ย บาทละ 20 บาทพี่น้อง ถ้าเฮ็ดเป็นหมกด้วยนี่ หมกละ 20 บาท กุ๊กกุ้งจองสะดุ้งนั้นไว้เด้อ ของสะดุ้งนั้น นุ่งนั้นไว้ โอเค เซาได้กันเลย ได้กันเลย อุ้ย
ให้เซาเนี่ย ให้เซาเนี่ย
เอา นี่ครับ เออ เอา นี่ครับ อุ้ย ครับผม สวัสดีครับ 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 อีแม่ได้ออก Thai Esan ไปเบิ่งเจ้าของได้แม่เด้อ เนี่ย แป๊ดครับผม
มีน้ำท่าเจือง
พี่น้องครับผม
หลายหลาย แต่มี
นี่ครับ
อยู่คนของก็เอาตั้งลงไปตั้งครับ
ผมว่า ถ้าถามผมว่า ผมก็ว่ามันแซ่บอยู่พี่น้อง บ่ได้คั่วขี้ยากพี่น้อง ปลาซิวนี่ เออ บ่ได้คั่วยาก ยกขึ้นมาแม่ ถืกจังใด ให้พี่น้องได้เบิ่งนำแหน่
ฟังพุ่นก็จะเป็น
อู้ ตรงขนาดตรงแล้วพุ่นน้อยๆ นี่พี่น้องนี่ เบิ่งดูครับ อู้หูย
มีอีกทางหนึ่ง
เบิ่งครับเบิ่งพี่น้อง สุดๆ ครับ สุดๆ เอา 2 บาทเนี่ยหมกหนึ่ง บาทละ 10 บาทเนาะ ถ้าเป็นหมกขายผมว่า โอ้ย หมกละ 20 เออ คักอีหลีพี่น้อง เอา
โอ้ย อันนี้ผมมายกแต่
แม่เบิ่ง แม่เบิ่ง
มาว่าที่มาวัน
ครับ ทีมงานบ่สิมาตึกแหพี่น้องมื้อนี้ น่าจะบ่คือเด้อพี่น้อง น่าจะเป็นนี่ละ น่าจะเป็นมายกปลาซิวแก้วละ <laughs> วันนี้พี่น้อง ครับ ถืกบ่น้อย ฟังผลถืกบ่ โอ้ ผลในบาทละโตอยู่ แหกับเพิ่งมาครับ เขาเจ้าเพิ่งจะตอกหลักลงนะครับผม
ส่งซื้อว่าส่ง
ฮะ นี่ครับ
ท่วมเบิดเนาะ
ท่วมฮอดเกาะกลาง
กล้วยอยู่ท่วมเบิด
ท่วม เพิ่นเอาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่
แม่นมาทั้งหมด
เอาแม่เอา สู้เขาแม่ สู้เขา เอา เอา อุ้ย อุ้ย อ่อนโยน สวด อู้ เที่ยวนี้คือบ่ถึงแม่ เอา โอเคพี่น้อง ขอบคุณนะครับ FC ที่ติดตามรับชมครับพี่น้องครับ มื้อนี้กับพิกัดกับพี่ละ ท่าโนนสว่างครับ ท่าเครื่องล่ะพี่น้อง ก็สิมีท่าแหบ่จักท่า แล้วก็ส่วนมากก็สิมีแต่สะดุ้งนี่แหละครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าน้ำมันขึ้นหลายพี่น้อง ครับ ขึ้นไปฮอดพุ้นเลยพี่น้องเนี่ย น้ำขึ้นไปฮอดพุ้นละ มันก็เลยเฮ็ดให้ปลามันไปทั่วนะแม่พี่น้อง มันบ่ต้อมนะครับ มันไปทั่วแล้วครับปลา เว้าเรื่องน้ำหน่อยมันก็ดีอย่างหนึ่งคือปลามันต้อน มันท่อมพี่น้อง มา ปลาซิวแก้วเฮาเป็นไงเนี่ยครับ เอ้า ก็ถืกประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับผม เอา โอเค ถืกทุกบาทแล้วพี่น้องครับผม บาทบ่ถืกบ่มีพี่น้อง เอา <laughs> บาทบ่ถืกบ่มีนะแม่เนาะ <laughs> มันก็บ่มีอีหลีเลยละ คันบาทบ่ถืกนะครับพี่น้อง เอา ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง FC ที่ติดตามรับชมครับ ผู้ใดมักคลิปปลาซิวแก้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เบิ่งเนี่ยครับ ตึกคราวเดียว 3 4 5 บาทนะครับ ผมก็ได้แล้วครับผม โอเคครับ อำลาพระจากไปก่อนครับผม พ้อกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ โอเคครับ